สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ มื้อนี้นะครับผมบ่าวโจ้ดีไซน์ครับก็จะมีข่าวสารในแวดวงการหมอลำมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับผมมื้อนี้ผมจะมาขอเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมอ่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะผมเห็นคลิปที่เพิ่นปล่อยออกมานะครับผมเห็นบอสโจยมนินทร์นะครับผมกระถามน้องอุ๋งอิ๋งว่าอุ๋งอิ๋งเป็นหยังลูกอ่าอุ๋งอิ๋งก็ตอบว่าสิครับ เจ็บท้องจ้าบอสโจถามว่าไหวบ่ลูก อุ๋งอิ๋งตอบว่าหนูย่านบ่ไหวอยู่จ้า บอสโจยมนินทร์ก็เลยบอกว่าเฮาเป็นศิลปิน แม่นสิเจ็บปันใด ปวดปันใดเฮาก็ต้องสู้ได้ลูก ตอนนี้ เอฟ ซี หน้าเวทีเป็นพันเป็นหมื่นรออีหลาเด้ตั้งใจนะลูกสู้นะอ่านี่ก็คือข้อความที่บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นได้สนทนากันนะครับผมกะบ่ฮู้เป็นหยังลังเทือกะนั่งลี่ไห้ลังเทือกะนั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเวทีฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำซ้ำวัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้คงได้เห็นแสงตะเว้นจ้า นี่ก็คือเป็นเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับ เพลงน้ำตาอีหลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะที่ทางอ่าช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพิ่นได้ปล่อย teaser ออกมาก็คือโตยางออกมาแล้วนะครับพี่น้อง แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นจะปล่อยเพลงเต็มในมืออื่นนะครับผมเวลา เก้านาฬิกาที่ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับผมแฟนคลับน้องอุ๋งอิงนะครับ ฝากไปซอยแชร์ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงนะครับผมแล้วก็ซอยปันยอดวิวให้น้องอุ๋งอิงแน่นะครับผมเอ่อเพลงเพลงนี้นะครับผมบอสโจยมนินทร์เพิ่นก็ตั้งใจแต่งให้เด้ครับ ทั้งที่เพิ่นกะบ่ได้แต่งเพลงแบบนี้นะ ผมบ่เคยเห็นบอโจแต่งเพลงแบบนี้นะบ่ฮู้ว่าเป็นเพลงแรกหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเบิ่งจากฟังเนื้อหาเนี่ยเฮาฮู้เลยว่าคนแต่งเนี่ยเพิ่นตั้งใจแต่ง แล้วเพลงนี้แต่งออกมาจาก จากชีวิตของน้องอุ๋งอิงเลย จากสถานการณ์จากเรื่องราวที่น้องอุ๋งอิงได้เจอมาแล้วกะพอได้ฟังแล้วนะพี่น้องเนาะก็คือเฮาได้เข้าใจน้องอุ๋งอิงมากขึ้นว่า เด็กน้อย สิบหก ปีไหมครับ ที่เพิ่นออกมาเดินตามความฝันที่เพิ่นมีความฝันอยากเป็นศิลปินอ่าแต่ว่าเพิ่นอายุยังหน่อยประสบการณ์ยังหน่อย บางที่บางเรื่องนะครับผมบ่อาจจะเป็นเรื่องอ่าสุขภาพแน่ยังแน่ที่เพิ่นอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่ว่าเพิ่นก็อาจจะมีการแสดงสีหน้าหรือท่าทางออกมาโดยที่แบบว่า เพิ่นยังเขาเอิ่นว่ายังน้อยอยู่อ่าก็เลยยังเก็บอาการบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่กะยังดีที่มีทางบอโจยมนินทร์อ่าหัวหน้าวงนี่หรือว่าพ่อโจนี่พ่อบุญธรรมของน้องอุ๋งอิ๋งนี่เพิ่นก็ได้สั่งสอนแล้วก็ได้ได้แนะนำลูกสาวของเพิ่นว่าเฮาเป็นศิลปินบ่ว่าเฮาสิเจ็บปวดปานใดเนาะพี่น้องเนาะแล้วอ่าเป็นพี่น้องแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยมารออุ๋งอิ๋งอยู่หน้าเวทีเฮาก็ต้องงัดสปิริตออกมาเต็มที่เฮาก็ต้องอดทนไว้ก่อนแล้วก็ไปแสดงให้แฟนคลับได้เบิ่งเพราะว่าบ่อยากให้แฟนคลับที่มารอชมนี่ผิดหวัง บอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับผมแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่คือมหาศาล คนฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ทั่วประเทศไทยอ่าการที่ตอนนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าจะไปแสดงอยู่ไสคนกระจับเขาเอิ่นว่ามีความที่ปรารถนาว่าอยากไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง มีส่วนหนึ่งนะคืออยากไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็อยากไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยทุกคนนี่แหละครับอ่าแต่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเขาก็อยากไปดูอุ๋งอิ๋งเพราะฉะนั้นแล้วบอสโจก็บอกถือนะครับผมว่าเฮาก็ต้องอดทนเนาะสู้ๆเพราะว่านึกถึงแฟนคลับแฟนคลับเขามาให้กำลังใจเฮาเฮาก็ต้องงัดสปิริตออกไปเจ็บปวดปานใดเฮาก็ต้องทนเฮาก็ต้องสู้เพื่อแฟนคลับแล้วก็เพื่อเขาเอิ้นว่าเฮาเองพร้อมล่ะครับผมแล้วหลังจากที่เพิ่นปล่อยตัวอย่างเพลงน้ำตาอีหลาน้อยนะครับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะพี่น้องออกมาแล้วหลังจากนั้นบอสโจยมนินทร์นะครับผมก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับผ่าน Facebook หนุ่มโจยมหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องเพิ่นว่าจังสี่ครับไม่เคยคิดว่าจะแต่งเพลงให้ใครสักคนเพราะเราคิดเสมอผมไม่ใช่คนเก่งขนาดนั้นแต่แล้ววันนี้ก็มาถึงวันเวลาเป็นสิ่งจัดสรรน้ำตาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทุกคำทุกประโยคล้วนจากใจจริงเมื่อกี้พระเอกวัดได้ฟังเพลงอุ๋งอิ๋งเต็มๆจนมาอ้อนขอให้ผมแต่งเพลงให้วัดอีกเพลงพี่บ่ได้เป็นนักแต่งมืออาชีพและบ่ได้ยามเด้แค่เพลงอุ๋งอิ๋งนี่กะทำเอาจนปวดหัวแต่นี่คือพระเอกในใจอ้ายสู่สู่มาน้ำกันคักจนมีวันนี้สรุปรับปากพระเอกและวัดขอเป็นเพลงซ่าโอเคอ้ายจัดให้แต่ขอเวลาและใส่เวลาในการแต่งเพราะอ้ายบ่แม่นมืออาชีพในการแต่งเพลงสิได้ฟังยามใดกะรอลุ้นกันครับอ่าพระเอกวัดก็บอกว่าน่านปันใดกะรอน่านปันใดกะรอได้พะนะว่าแต่เป็นปลายปากกาของอ้ายเอ๊ะหรือว่าบ่เฮาสิได้ฟังเพลงที่บอโจยมนินทร์แต่งให้พระเอกวัดเร็วๆนี้เฮาก็ต้องมารอฟังรอลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะแต่จังใดกะให้เวลาบอโจยมนินทร์เหมือนที่บอโจบอกนั่นแหละครับอ่าแต่ว่าเพลงน้ำตาอีหลาน้อยนี่ครับพี่น้องมือว่านี่ผมได้ฟังอ่าที่บอโจยมนินทร์เพิ่นได้คุยกับครูเพลงชื่อดังนั่นก็คืออาจารย์ร่มบุรพาเนาะที่เพิ่นแต่งเพลงให้กับศิลปินในอ่า ศิลปินนะหลายๆคนแล้วกะเพิ่นแต่งก่อนล่ำให้หมอล่ำเนี่ยหลายๆคนที่เอาไปล่ำเนี่ยครับพี่น้อง ครู่อ่าเพิ่นก็ถามครูล่มว่าเป็นจังใด เพลงที่เพิ่นแต่งครั้งแรกนี่เป็นจังใดแน่ครูล่มก็บอกว่าสัมผัสนอกสัมผัสในนี่คือตรงเป๊ะ แล้วกันเนื้อหาการกล่าวนี่ก็คือดีใส่ได้ครับก็ถือว่า เฮาได้ยินคำ confirm จากปากครูนักแต่งเพลงชื่อดังแบบนี้แล้วก็แสดงว่าบอโจยมนินทร์นี่มีความสามารถในการแต่งเพลง อ่า นี่ล่ะพี่น้องถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีจากเพิ่นเป็น หมอลำเป็นศิลปินเนาะเป็นนักร้องแล้วก็เป็นทั้งผู้บริหาร และตอนนี้ยังเป็นนักแต่งเพลงอีกเออ พี่น้องครับเฮาก็ต้องมารอเบิ่งกันว่าบอสโจยมนินทร์นี่ สิปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิ๋งออกมามื้ออื่นนี่เพลงเต็มๆนี่สิเป็นจังใด สิซึ้งกินใจบ่ขนาดปล่อยเอ็มอ่าขนาดปล่อยโตอย่างออกมาแค่สั้นๆแค่นี้กะเฮ็ดเอาแบบเฮ็ดเอาเฮาอะอดใจบ่ไหวแล้วแหมครับคือเฮาอยากฟังเพลงเต็มแล้วเร็วๆนี้อย่าลืมนะครับพี่น้องพรุ่งนี้เก้าโมงเช้า เก้านาฬิกานะครับที่ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นจะปล่อยเพลงน้ำตาอีหลาน้อยเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพลงใหม่ล่าสุดปลายปากกาของบอโจยมนินทร์เนี่ยครับพี่น้องมาให้เฮาฟังเต็มๆอ่า เอฟ ซี แฟนคลับกะรอได้เลยครับพี่น้องรอ กดแชร์ให้กำลังใจและก็รอกดฟังปันยอดวิวซอยน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเด้อครับผมเชื่อว่าเพลงเพลงนี้จะเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ ที่ติดหนึ่งในมาแรงและก็เป็นเพลงที่ดีอีกเพลงหนึ่งเพราะว่าเพลงนี้บอโจยมนินทร์เพิ่นเขียนออกมาจากใจ อ่า เขียนออกมาจากใจเขียนออกมาจากความรู้สึกที่เพิ่นสัมผัสที่เพิ่นอยู่กับอุ๋งอิ๋งเนี่ยทุกมือเนี่ยแล้วก็เห็นตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเขามามือแรกจนถึงมือนี่บ่ว่าน้องจะเจอปัญหาอีหยังเจอดราม่าอีหยังน้องก็สู้ อ่า จังใดมืออื่นนะครับผมเก้าโมงเช้านะครับผมก็อย่าลืมให้กำลังใจอีหลาหน่อยในเด้อครับที่ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวโจจากเพจโจดีไซน์กสิขอลาพี่และน้องไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ